สวัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของ MitsubishiPajero นะครับ Pajero ตัวนี้เป็นรุ่นตัวถังเหลี่ยมนะครับ ลูกค้าที่ใช้รถ Pajero ตัวถังเหลี่ยมอยู่ก็ชมกันได้เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมถ้ามีอยู่เป็นพวก แก้วเลยก็แล้วแต่นะฮะก็แกะทิ้งไปเลยนะครับ ตอนนี้มาติดตั้งแล้วก็ สวยงามเรียบร้อยนะครับ วัสดุเราเนี่ย โดนน้ำไม่เปื่อยยุ่ยนะครับก็ลูกค้าก็ทุกคนก็เคยใช้กันหมดแล้วนะเกือบ 40 ปีนะครับทำบุกเบิกตลาดมาเกือบ 40 ปี เพราะฉะนั้นวัสดุเราเนี่ยโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลาย ติดแล้วไม่มีการห้อยอ้าหลุดนะครับ ไม่ห้อยไม่อ้าไม่หลุด ลูกค้ามีปัญหาห้อยอ้าหลุดก็หมด เข้ามาที่โอฬารได้เลยนะครับ ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนใหม่แล้ว ตอนนี้ใช้งานได้ยาวนานเลยครับ ก็เข้ามาที่สุสานปากซอยอินธรรมระ 38 นะครับ ติดต่อก็ 0898889000 วันนี้ก็ให้ชมงานสวยๆเนียบๆอีกคันหนึ่งปาเจโร่ตัวถังเหลี่ยมนะครับ 0898889000 นะครับ ต้องการติดตั้งก็เข้ามาได้เลยครับ